ตรงนะ
อืม
นักข่าวถามประเด็น เออเนี่ย อดีตอธิบดีที่ปัจจุบันไปเป็นรองปลัดบ้างผู้ตรวจบ้างที่คุณภูมิธรรมไปโยกย้ายอ่ะ อาจจะคืนความเป็นธรรมให้เขาไหม สามสี่คนนี้เนี่ยเป็นปรากฏตัวอยู่บ่อยครั้งอยู่กับคุณอนุทินนะ อาจเจ้าตัวเมื่อวานนี้พูดตรงเลย หรือ หรือแน่ๆต้องคืนความเป็นธรรมให้เขา
คนที่ถูกแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นธรรมเราจะคืนความเป็นธรรมให้เขาไหมครับ
เราคืนความเป็นธรรมกับทุกคนอยู่แล้วครับ ประเทศอยู่ได้ด้วยธรรมะนะครับ แล้วก็ความยุติธรรม ที่ผ่านมามัน ไม่มีความยุติธรรม แล้วบางครั้งมันก็ไม่ค่อยมีธรรมะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาธรรมะและความยุติธรรมนะครับกลับมาสู่ประเทศของเราอีกครั้ง
แสดงว่าจะมีการทบทวนบุคคลที่ถูกแต่งตั้งโยกย้าย
อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอนครับผม
นี่ไงท่านผู้ชม และ ข้อหนึ่งซึ่งปฏิบัติการทันที สวนคุณภูมิธรรมเวชยชัย ที่ได้ลงนามในประกาศเรื่องเอาโป๊กเกอร์ออกมาเพราะจะมีการจัดแข่งขันระดับนานาชาติที่ประเทศไทย
อืม
ที่การท่องเที่ยวจะจัดอ่ะ
ค่ะ
คุณอนุทินบอก ทบทวน เอาโป๊กเกอร์กลับมาเกณฑ์เป็นอะไรนะ
ถ้าเอาโปกเกอร์กลับมามันเป็นการพนันค่ะ
เอากลับมา ถ้าอยากใช้การพนันดึงเศรษฐกิจให้รอนายกคนอื่นอ่ะจริงๆอันนี้มันเป็นการแข่งขันไม่ใช่เหรอ
เป็นกีฬา
ทุกท่านคงทราบว่าผม กับเรื่องการพนันผมเคยบอกแล้วว่าที่มันมีอยู่แล้วประเภทกประเภทขออะไรนั้นเนี่ยถ้ามันนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปคือจะมาบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดย ใช้การพนันอันนี้ผมก็ต้องเรียนก่อนว่าเอาไว้รอนายกคนอื่นก็แล้วกันนะอย่ารอผมเลยผมผมไม่เห็นด้วยทางนี้นะ
แนวโน้มจะดึงกลับมาเป็นสิ่งผิดกฎหมายไหมครับเรื่องโป๊กเกอร์
คำตอบก็ตอบไปเมื่อกี้แล้วแต่ว่าขอขอทราบรายละเอียดก่อนเพราะว่าตอนที่ผมออกมาสองวัน กฎหมายโป๊กเกอร์เข้าเลยเอ้ยไอ้ประกาศโป๊กเกอร์เข้าเลย เขาก็ไม่ได้บอกผมเพราะตอนที่ผมอยู่ก็ไม่ยอมบอกว่าไม่ควรทำแต่พอผมไม่อยู่ก็ทำเพราะฉะนั้นผมผมก็ต้องต้องเชิญกรมการปกครองมาถาม
เดี๋ยวรอดู ไอ้ที่จะเป็นเจ้าภาพจัดโป๊กเกอร์นานาชาติเนี่ยเห็นจะมีปัญหานะ ไอ้ที่กระทรวงท่องเที่ยวใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่อนายกก็บอกเดี๋ยวรอดูหน่อยใช่ไหม
อืม
ท่านผู้ชม